วันเนี่ย
เนี่ยพิจารณาเห็น
ไม่รู้อ่ะ
ถ้าไม่มี
เนี่ย
นวดด้วยหรือเปล่านวดแล้วนวดตะเคียนหรือเปล่า
มองนี่มองใบนะมองใบมัน ไหน
น่าจะหาป้าย
ไหน
เขาคงจะมีไม้มาปลูก
เขียนป้ายเย็บไว้
ใบยาวๆกัน
มีประดูอ่ะมีประดูนู่นประดูแดงๆ ประดูมาดี
นี่ใครไม่รู้ฟันเลย
ว่าใช้
จันทวิทย์มาเห็นฟันเลย
อันนี้นั่นอันนี้ไม้ไทยแลนด์ฟันได้
น้องจันทวิทย์วิ่งจิกตัวฟันเลย
อาจารย์นี่ต้นไร
ต้นงิ้ว
อ้าวอยู่
งิ้วงิ้วงิ้ว
ไม่เคยเห็นแสดงว่าไม่เคยไปสิ
แสดงว่ารักษาศีลข้อ3ได้บริสุทธิ์ ถ้าไม่รักษาศีลข้อ3ต้องไปปีนแน่
มองเห็นปุ๊บรู้เลยเนี่ยเคยปีนมาแล้ว
<laughs> เขาปีนไม่ยอมขึ้นเขาเอาหอกแยงก้นเลยนะ ถ้าขึ้นมาสุดแล้วอีกาปากเหล็กจิกอีกโอ้โห ไม่รู้จะทำไง
มีหมาเลยนะ หมาเนาะ
ตรงนี้ไม่ขึ้นกับหมากัด
โอ้ยมัน
อยู่ตรงกลางก็หนามแทง
โอ้ย เจ็บหน้าดูเนาะ
มันไม่มันเหมือนตอนทำผิดนะตอนทำโทษนี่โอ้โห
ไปเลย มีการ
ปีนเท้าเปล่าขึ้นไป
โอ้โหเรื่องต้องส่งเท้ามาเลย เล็กเล็กใหญ่หมดเลย
จะตัดอะไรได้บ้างเนี่ย